เึ้นจนกว่าคุณแม่จะให้อภัยนั่งอยู่นั้นเลยนั่งอยู่ตรงนั้นแหละกาดเท้าจนกว่าคุณแม่จะให้อภัยนั่งอยู่ตรงนั้นแหละเอ่นั่งอยู่ตรงนั้นจนกว่าคุณแม่จะให้อภัยนั่งกอดท้าคุณแม่ลูกไู้ใจกูหรอกจนกว่าคุณแม่จะให้อภัยก่อนว่าอย่างนั้นแหละก่อนแล้วโอ้ไน้าเอาซบไป เอาหัวซบไปแล้วก็บอกว่าจะรู้ว่าจะแ <คน S 2> ม่ให้ไ,ไปไไไลูกจะนั่งอยู่ตรงนี้เอาหัวซบตรงที่ท้าคุณแม่สิลูกเอาหัวซบที่เท้าไม่ใช่้จตรงกากที่เท,ท,ท,ท้า อยู่ยต,นนยต,นนตรงนั้นเลยกป่าทุกแม่จะให้อภไรใส่ขับเสียดปาดหน้าปี๊บเสียบเป็กปื๊ดแรงรูดไปตนนิดพวงอะไร